สวัสดีค่ะ พบกับ Lovely Couple คลิปนี้เราก็มีโมเมนต์ความน่ารักของน้องกวินมาฝากกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งคลิปนี้น้องกวินก็ได้มาเล่าเรื่องราวให้ทั้งคุณปู่และคุณพ่อฟัง ซึ่งคุณพ่อก็ได้แอบแซวลูกชายตัวน้อยว่า อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณคุณกวินที่เล่าให้ daddy ฟังนะครับ เอ๊ะอยากรู้จังว่าเต้าน้อยของเราจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณพ่อกับคุณปู่ฟัง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
หืม มันเป็นยังไงครับวันนี้
อืม
หืมสนุกใช่ไหมครับวันนี้หืม
สรุปไว้ให้แล้วไงไอ้ อืม อืมอืม โอ้โหพูดยาวซะด้วย
อ๋ออย่างนั้นนั้นมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
พูดยาวด้วย
อืม
อืมอืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เออคุณปู่เลี้ยงสนุกใช่ไหมครับวันนี้หืม
อืม
ชอบให้คุณปู่กล่อมใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก
อ่าคุกกี้
ใช่ไหมครับ
คุกกี้ กี้ กี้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 
อืมขอบคุณคุณปู่ยังวันนี้คุณปู่ร้องเพลงให้ฟังโหลหนึ่งหืม
อู้
หืม ขอบคุณยังครับ
อู้
ได้เห็นความช่างคุยของน้องกวินเต้าน้อยอารมณ์ดี เรียกได้ว่าความน่ารักมัดใจคุณปู่กับคุณพ่อได้อยู่หมัดเลยค่ะ และที่สำคัญความน่ารักและความน่าเอ็นดูของน้องกวิน ก็ทำให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี อย่างเราๆเทใจให้หมดเลยค่ะ และนี่ก็คือโมเมนต์ความน่ารักของน้องกวินที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ